ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ก้อยโพสต์ซึ้งถึงตูน บอดี้สแลม แฟนๆ ยังคงส่งกำลังใจให้ตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มตูนอธิวราหรือตูน บอดี้สแลมหลังต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการหมอนรองกระดูกคอกดทับเส้นประสาทส่งผลให้แขนบริเวณด้านซ้ายรู้สึกชาและนิ้วมือบางนิ้วมีอาการอ่อนแรงกว่าปกติ ซึ่งนอกจากจะอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วภรรยาสาวที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปได้ไม่นานอย่างนักแสดงสาวก้อยรัชวินก็คอยดูแลไม่ห่างก่อนหน้านี้ก็คอยออกมาอัปเดตอาการให้ฟังตลอดล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆแอบน้ำตาซึมอีกด้วยเพราะก้อยก็ได้ออกมาโพสต์ซึ้งถึงสามีว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ในแบบภรรยาจริงๆอยากให้รู้ว่าหนูมีความสุขที่ได้ดูแลพี่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแต่ไม่อยากให้เป็นที่โรงพยาบาลเลยเอ้าสู้กันต่อไปเป็นพลังใจให้พี่ตูนนะฮึบๆแอดอธิวรา งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆพี่น้องคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นใบเตยสุวพิษท็อปดารณีนุชคริสหอวังและพุทธพุทธิชัยเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจเลยว่าฮึบฮึบฮึบพี่ตูนดีวันดีคืนแน่ๆมีพี่ก้อยเป็นกำลังใจข้างๆแบบนี้กำลังใจให้ทั้งคู่จ้าสู้ๆพี่ก้อยพี่ตูน ส่วนแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่สนั่นเลยว่าส่งกำลังใจไปให้พี่ทั้งสองคนเลยนะคะพี่ตูนแข็งแรงไวๆนะคะขอส่งกำลังใจให้พี่ตูนหายไวๆนะครับสู้ๆทั้งคนป่วยและคนดูแลนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะหายไวๆนะคะพี่ตูนหายไวๆนะคะพี่ตูนส่งกำลังใจไปให้ทั้งคู่เลยนะหายไวๆนะคะพี่ตูนพี่ก้อยสู้ๆนะคะขอส่งกำลังใจให้คุณก้อยและพี่ตูนนะคะสู้ๆทั้งสองคนเลยส่งกำลังใจไปให้สุดพลังเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะสู้ๆหายเป็นปกติไวๆนะครับ ยังไงแอดก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะขอให้พี่ตูนหายไวๆและขอเป็นกำลังใจให้พยาบาลพิเศษอย่างสาวก้อยด้วยเชื่อว่าถ้าได้รับการรักษาและการดูแลที่ดีจากพยาบาลพิเศษพี่ตูนจะต้องหายดีวันดีคืนอย่างแน่นอนค่ะรอฟังข่าวดีนะคะ